แม่ที่ตายไปแล้วได้มาเข้าฝันลูกชายขี้เมา นี่คือตำนานของเล่าเซ็ง ชายผู้ใช้ชีวิตเสเพ และโทษว่าการกินเจคือสาเหตุที่ทำให้แม่ของเขาต้องตาย เขาจมอยู่กับความโศกเศร้าและความเข้าใจผิด จนกระทั่งคืนหนึ่ง แม่ได้มาปรากฏในความฝัน ด้วยใบหน้าที่ผ่องใสและเปี่ยมสุข ท่านบอกกับเล่าเซ็งว่า ลูกเอ๋ย ที่แม่ได้มาสู่สุคติภพ ก็เพราะอานิสงส์ผลบุญจากการถือศีลกินเจมาตลอดชีวิต เมื่อเล่าเซ็งตื่นขึ้น เขาเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ความจริงจากความฝันได้ทลายความเชื่อผิดๆ ของเขาจนหมดสิ้น เขาเลิกเหล้าและหันมาถือศีลกินเจอย่างเคร่งครัดตามรอยแม่ เพื่อแสดงความกตัญญูและกลับตัวกลับใจ เรื่องเล่านี้สอนเราว่า ผลแห่งกรรมดีนั้นมีอยู่จริง และความกตัญญูคือประตูสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างน่าอัศจรรย์ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ เข้าไปฟังคลิปเต็มได้ด้านล่างนี้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ ลงคลิปใหม่ทุกวันนะคะ